โอ้ย กูมาฟังหมอกปอบเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย FC ท่านผู้ชมทางบ้าน
ได้เที่ยวหาออก
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านเฮา 94 บ้านเฮาพาโชคครับ มื้อนี้มา
คนยังน้อย
ทางวัดนาคาครับ มาเบิ่งทางปราสาทเขาพี่น้องเนาะ เอาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ
หรือมันหมาจอบอหมาเว้าเอาหอ
บ่ บ่แม่นเพลง บ่แม่นเพลง
หรือมันโจรปล้นห้อง กลางวงป่า
ครับ
เขียนก่อนแล้วเขียนตายไปก่อนแต่ป่า แต่ป่าจะเขาเจ้าชื่ออะไรเขียนก่อนล่ะ
อันนี้ก็คือเป็นหุ่นฟาง หุ่นฟาง เดี๋ยวเขาไปเบิ่งปราสาทเขาก่อนครับ เดี๋ยวออกมาเบิ่งหุ่นฟางกันต่อ เป็นรูปพญานาค เป็นหลายครับ นี่คือปราสาทข้าว ปราสาทเขาพี่น้องครับ ซึ่งเป็นเขาทั้งหมดเลยนะครับ เจ้าแม่โพธิ์ศพนะครับ เซียมซีใหญ่นะครับ เซียมซีใหญ่ เจ้าแม่โพธิ์ศพ พระพุทธศรีรัตนมหามงคลนาคานะครับ พระพุทธศรีรัตนมหามงคลนาคาเทวี นาคาเทวีครับ ครับ ที่มาของวัดนาคานี่ก็เชื่อมโยงไปทางคำชะโนดกันคือกันครับ สำหรับวัดนาคานี่เนาะ ประวัติศาสตร์ ประวัติยาวครับพี่น้อง ประวัติยาว เป็นวัด ที่เพิ่นเว้ามาก็คือ เป็นของแม่ ของทางมเหสีของ ปู่ศรีสุโธ นะครับ เป็นพระนาคปก เก้าเศียร เดี๋ยวพามาเบิ่งหุ่นนะครับ หุ่นฟาง หุ่นฟาง ด้านหน้านี่เป็นรูป พระราหู เป็นรูปถ้ำ ปากถ้ำ พระราหูนะครับ สำหรับถ่ายรูปเนี่ย คำบูชาพระราหู
หลวงปู่เพิ่นสิฉันข้าวอยู่ วันนี้แนวกินอยู่อันนั้นก็มีได้อยู่รถเฮา